สวัสดีค่ะ พบกับรายวิชากิจกรรมแนะแนวนะคะม.2 ค่ะ ในช่วงระยะเวลาการเรียนออนไลน์นะคะครูเบญจมาศนะคะ ก็จะนำคลิปวิดีโอนะคะมาโพสต์ให้กับเด็กๆในกลุ่ม เรียนออนไลน์ Facebook นะคะ และก็จะให้คุณครูที่รับผิดชอบในแต่ละห้องเรียนนะคะ เป็นคนเช็คชื่อและก็เช็คงานนะคะ ส่วนการเรียนการสอนเช่นเคยเลยค่ะ เป็นคลิปวิดีโอส่งงานตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ ทักษะชีวิต Life Skills หมายถึงความสามารถอันประกอบด้วยความรู้ เจตคติ และทักษะที่จะจัดการกับปัญหารอบๆตัวในสภาพสังคม ปัจจุบัน และเตรียมพร้อมสำหรับการปรับตัวในอนาคต เช่น ปัญหาเรื่องเพศ ชีวิตครอบครัว สุขภาพ สิ่งแวดล้อม สังคม บุคคลที่ได้รับการพัฒนาให้มีทักษะชีวิต จะสามารถจัดการชีวิตให้ดำเนินในทางที่ถูกต้อง รู้จักหลีกเลี่ยง การประพฤติตนที่ส่งผลเสียต่อตนเองและผู้อื่น รวมถึงรู้จักวิธีการแก้ปัญหาต่างๆที่เหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นทักษะชีวิตจึงหมายถึงความสามารถในการแก้ปัญหาที่ต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน เพื่อให้อยู่รอดปลอดภัย และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 10 ทักษะชีวิตที่ต้องมี keyword ดีๆ ไม่ว่าปีไหนก็รอด ไม่ว่าปีไหนๆ แม้ว่าสภาพสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ ถ้าเรามี 10 ทักษะนี้ เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างดีและง่ายขึ้น เมื่อปี 1997 องค์การอนามัยโลก WHO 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 ได้บัญญัติคำว่าทักษะชีวิต Life Skill ขึ้นมา และกำหนดองค์ประกอบไว้ 10 องค์ประกอบได้แก่ ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ทักษะการคิดสร้างสรรค์ ทักษะการตระหนักรู้ในตน ทักษะการเข้าใจผู้อื่น ทักษะการตัดสินใจ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล ทักษะการจัดการอารมณ์ และทักษะการจัดการกับความเครียด เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละทักษะจะมีวิธีการทำอย่างไร และจะสร้างทักษะอย่างนี้ได้อย่างไร 1. Keyword แรก โปรดจงตัดสินใจ ทักษะการตัดสินใจ Decision Making Skills หรือการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้อย่างเหมาะสม เป็นความสามารถอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราประเมินทางเลือก และผลที่จะเกิดได้รับการตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ไม่สร้างภาระทางความคิดและความรู้สึกให้กับตัวเองและผู้อื่น ซึ่งเรื่องแบบนี้สามารถฝึกกันได้ ทำให้ลดในสถานการณ์รักพี่เสียดายน้อง ลังเลเลือกไม่ได้กับอะไรหลายๆอย่าง ทำให้ตัดสินใจกับปัญหาที่ยุ่งยากซับซ้อนตัวแปรเยอะๆได้ยาก อาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของตนเอง วิธีการฝึกตัดสินใจ ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น จากนั้นแยกแยะเหตุผลออกจากความรู้สึก แล้วจัดการอารมณ์กับความรู้สึกให้ได้ หาข้อมูลสำคัญมาประกอบ และพิจารณาทางเลือกต่างๆ ชั่งน้ำหนักเหตุผล ข้อดีข้อเสีย ผลดีผลเสีย และตัดสินใจเลือกอย่างมีสติ 2. ปัญหามาปัญญามี ทักษะการแก้ปัญหา Problem solving skills ไม่มีใครที่ไม่เคยเจอปัญหาหนักอกหนักใจ แต่จะรับมือมันได้ดีแค่ไหน ผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือจะแก้ไขให้ลุล่วงได้หรือไม่ ต้องอาศัยความสามารถในการจัดความยุ่งยากที่เกิดขึ้นในชีวิตอย่างมีระบบ และทุกครั้งที่ลงมือแก้โจทย์ยากๆ ขอให้เชื่อเถอะว่าสิ่งที่ตามมาจะเป็นบทเรียนชั้นดีของชีวิต ทักษะการแก้ปัญหา problem solving นอกจากจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยคลายปมต่างๆ ก่อนเข้าสู่เงื่อนตายแล้ว ยังช่วยให้ปัญหาสารพัดไม่สะสมจนเกิดเป็นความเครียด หรือลุกลามบานปลายและยากจนจะแก้ไข ถ้าใครรู้สึกว่ายังแก้ปัญหาไม่ได้ ไม่ดีพอ ลองทำตามขั้นตอนนี้ดู 1. เราควรกำหนดปัญหาให้ชัดเจน และรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นๆ วิเคราะห์ข้อมูลและปัจจัยแวดล้อม จากนั้นหาแนวทางการแก้ไขทางต่างๆ เลือกวิธีที่เป็นไปได้มากที่สุด หลังจากนั้นวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ประเมินผลลัพธ์ที่เราแก้ปัญหาไป และปรับวิธีการหากยังไม่ลุล่วงหรือยังไม่สำเร็จ Keyword ที่ 3 ช่างคิดไม่ติดกรอบ ทักษะการคิดสร้างสรรค์ Creative Thinking Skills ชีวิตก็ไม่ได้แย่ แค่เหมือนย่ำอยู่กับที่ อาจเป็นเพราะบางครั้งเราปล่อยให้ความเคยชินเป็นตัวกำหนดวิธีการปฏิบัติจนถึงเป้าหมาย ใช้กรอบคิดเดิมๆในการรับมือสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามา ซึ่งดีที่สุดก็คงเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ต่างไปจากเดิม ยังไงเราลองมาติดตั้งทักษะการคิดสร้างสรรค์ Creative Thinking เพื่อให้ตัวช่วยค้นหาทางเลือกใหม่ๆ โดยเริ่มจากมองโลก หรือมองปัญหาให้พ้นกับ จากกรอบเดิมๆ ใช้ความคิดที่หลากหลาย เชื่อมโยงหาทางออก แสวงหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ และพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่เสมอ วิธีการฝึกทักษะการคิดสร้างสรรค์ ลองตั้งโจทย์ที่ต่างออกไป หรือค้นหาเป้าหมายใหม่ๆ แสวงหาข้อมูลความคิดที่หลากหลาย พูดคุยแลกเปลี่ยนกับผู้อื่นบ้าง ออกแบบทางเลือกโดยไม่ยึดติดกับข้อจำกัด ลงมือทำด้วยวิธีการที่ต่างไปจากเดิม ยอมรับและเรียนรู้จากความล้มเหลว มองรอบทิศ คิดรอบคอบ ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ Critical Thinking Skill ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีคำถามกับทุกเรื่องราว มีความเห็นในทุกวงสนทนา เป็นไปได้ว่าทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ หรือบางทีใช้คำว่าการคิดเชิงวิพากษ์ เริ่มมีเนื้อในในตัวแล้วแหละ แต่พัฒนาจากความคิดช่างวิพากษ์ วิจารณ์เป็นทักษะได้จริงหรือไม่นั้น ต้องมีกระบวนการการคิดวิเคราะห์ที่เป็นระบบ ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ Critical Thinking จะช่วยให้เราสามารถประเมินข้อสรุปจากหลักฐาน หรือสภาวะการได้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริง โดยไม่มีอารมณ์และทิฏฐิมาชักนำ ซึ่งนอกจากช่วยให้เราเข้าใจปรากฏการณ์ทางสังคมที่ซับซ้อน ยังช่วยป้องกันให้การถูกครอบงำทางความคิดได้อีกด้วย วิธีฝึกทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ รู้จักตั้งคำถามสงสัยในทุกคำกล่าวอ้าง ไม่เชื่อข้อมูลจากแหล่งเดียว หาข้อมูลอย่างรอบด้าน ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูล วิเคราะห์เหตุผลและความเป็นไปได้ตามหลักภาวะวิสัย ทบทวนและตรวจทานตนเองเสมอ คารมเป็นต่อ ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ Effective Communication Skills เคยเป็นกันไหม แค่เตือนเพื่อนก็หาว่าด่า อุตส่าห์ชมกลับถูกมองหาว่ากระแนะกระแหน บอกว่าไม่ก็ไม่มีใครสน แต่พอไม่พูดกลายเป็นหยิ่งไปอีก ถ้ากำลังเจอสถานการณ์แบบนี้บอกได้เลยว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร หรือเรียกว่าไม่มีวาทศิลป์นั่นเอง ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ Effective Communication แม้จะดูไม่ล้ำลึกอะไร แต่ก็สร้างแต้มต่อในชีวิตได้มากมาย เพราะความสามารถในการพูด คำพูดและท่าทางเพื่อแสดงออกถึงความรู้สึกนึกคิดของตนเองได้อย่างเหมาะสม ทั้งกับบริบททางวัฒนธรรมและสถานการณ์ต่างๆ คือด่านแรกที่ทำให้ได้รับการยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิด การแสดงความชื่นชม การเจรจาต่อรอง การตักเตือน การช่วยเหลือ หรือแม้แต่การปฏิเสธ วิธีการฝึกทักษะอย่างมีประสิทธิภาพ ชัดเจนในเรื่องที่จะสื่อสาร ใช้ภาษา น้ำเสียง สีหน้า ท่าทางสอดคล้องกับเจตนา พูดจาชัดถ้อยชัดคำกระชับ ได้ใจความ แสดงทัศนคติหรือมุมมองที่เป็นประโยชน์ สังเกตอากัปกิริยาและให้เกียรติคู่สนทนา ฟังและตอบสนองด้วยความใส่ใจ 6. เติมใจให้กัน ทักษะการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล Interpersonal Relationship Skills ลองนับนิ้วดูว่าแต่ละปีที่ผ่านไป เรามีเพื่อนเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง และในบรรดาคนที่ได้พบปะเจอนั้น มีสักกี่คนที่สามารถแชร์สุขทุกข์กันได้จริงๆ บางคน บางครั้งจำนวนเพื่อนในโลกโซเชียลมีเดียอาจจะสวนทางกับคนที่นั่งอยู่ข้างๆ เวลาเผชิญกับปัญหา และนั่นเป็นเหตุผลว่าสัมพันธภาพสำคัญแค่ไหน ทักษะการสร้างสัมพันธ์ระหว่างบุคคล Interpersonal Relationship เป็นความสามารถที่เป็นพื้นฐานในการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกัน และมากไปกว่านั้น คือการสร้างความสัมพันธ์ไว้ให้ได้ยาวนาน แต่ดูเหมือนว่าหลายครั้งเราอาจจะหลงลืมหรือตกหล่นเรื่องนี้ไป วิธีการฝึกทักษะสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล ต้องนับถือผู้อื่นเช่นเดียวกันกับการนับถือตนเอง เอาใจเขามาใส่ใจเราเสมอ ไว้วางใจซึ่งกันและกัน มีความยืดหยุ่น แบ่งปันประสบการณ์ความคิดและความรู้สึก ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รู้จักให้เท่าๆกับการรับ 7. ฟังเสียงข้างใน ทักษะการตระหนักรู้ตน Self-Awareness Building Skills บ่อยครั้งที่รู้สึกสับสนไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีกว่านี้ได้อย่างไร เพราะไม่รู้ว่าที่จริงแล้วเราต้องการอะไร ทั้งหมดนี้อาจจะเริ่มจากเรื่องง่ายๆที่เข้าใจยากมาก อย่างการเข้าใจตนเอง เพราะคนเราจะถูกชักนำด้วยเสียงจากคนรอบข้าง จากครอบครัว จากสังคม จนไม่เคยฟังเสียงข้างในของตัวเองจริงๆสักครั้ง วิธีการฝึกทักษะการตระหนักรู้ในตน หมั่นสังเกตและรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง ไม่บิดเบือนความรู้สึก รัก โลภ โกรธ หลง อิจฉา เหงา เศร้า ให้เวลาตัวเองทำความเข้าใจกับอารมณ์ต่างๆให้ที่เกิดขึ้น รู้ข้อดีและยอมรับข้อด้อยของตนเอง พร้อมที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตนเอง 8. เข้าอกเข้าใจผู้อื่น ทักษะการเข้าใจผู้อื่น Empathy Skills เพราะเราอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยความแตกต่างหลากหลาย การเปิดใจยอมรับคนที่ต่างไปจากเรา จึงเป็นความสวยงามของการอยู่ร่วมกันในสังคมที่ซับซ้อนและย้อนแย้ง แต่การละวางอคติ ตีแตก มายาคติ เพื่อให้เข้าใจคนอื่นอย่างที่เขาเป็นจริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆ ทักษะการเข้าใจผู้อื่น Empathy ถือเป็นทักษะที่สำคัญของคนยุคนี้เลยทีเดียว เป็นความสามารถที่พึงมีในการเข้าใจความเหมือนหรือความแตกต่างระหว่างบุคคล ไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพ สีผิว การศึกษา ศาสนา อาชีพ มีความคิดความเชื่อ ซึ่งการยอมรับการแตกต่างหลากหลายนี้จะทำให้เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูล ลดความขัดแย้งรุนแรง และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในโลกแห่งความเป็นจริง วิธีฝึกทักษะการเข้าใจผู้อื่น ต้องไม่ตัดสินหรือตีตราผู้อื่นด้วยเหตุเพราะว่าความแตกต่าง ระวังอคติ ถามหากสงสัยไม่ใช่ตีรวน พยายามทำความเข้าใจโดยจินตนาการให้ตนเองอยู่ในสถานการณ์หรือเงื่อนไขเดียวกัน รับรู้สุขทุกข์ของคนอื่น เอาใจเขามาใส่ใจเรา 9. โอบกอดตัวเอง ทักษะการจัดการกับอารมณ์ Coping with the Emotion Skill ในที่ผ่านๆมาอาจจะเป็นปีที่เหน็ดเหนื่อย ทั้งร่างกายและจิตใจสำหรับหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัว ความสัมพันธ์ การเรียน การทำงาน และอีกสารพัด สับสน เหงา เศร้า หงุดหงิด โกรธ กลัว หรืออารมณ์อื่นๆอีกมากมาย ความปั่นป่วนทั้งหมดล้วนมาจากความไม่มั่นคงทางอารมณ์ที่มีมากมายเกินจะรับไหว ทักษะการจัดการกับอารมณ์ Coping with Emotion จะทำให้เราสามารถรับรู้อารมณ์ของตนเองและผู้อื่นได้ดีขึ้น รู้ว่าอารมณ์มีผลต่อการแสดงพฤติกรรมอย่างไร และรู้วิธีการจัดการอารมณ์ที่สับสนปนเปนั้น ก่อนที่มันจะส่งผลกระทบต่อตนเองและคนรอบข้าง วิธีฝึกทักษะการจัดการกับอารมณ์ เมื่อเริ่มมีความรู้สึกในทางลบ ให้หยุดสิ่งที่กำลังทำอยู่ พิจารณาถึงเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดความรู้สึกนั้นๆ หยุดโทษตัวเองและคนอื่น มองสุขทุกข์ให้เป็นเรื่องธรรมดาของโลก เมตตาต่อตนเอง ปลอบโยนตัวเอง ฝึกสมาธิ สติอยู่กับปัจจุบัน เพิ่มมุมมองด้านบวก 10. ปล่อยวางบ้างก็ได้ ทักษะการจัดการกับความเครียด Coping with the Stress Skill ในปัจจุบันกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น เหตุการณ์บ้านเมือง รวมไปถึงปัญหาที่คนทั่วโลกกำลังเผชิญอย่างการระบาดโควิด-19 ซึ่งส่งผลกระทบทั้งด้านสุขภาพและเศรษฐกิจ ปัจจัยที่รุมเร้าเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการเร่งระดับความเครียดให้พุ่งสูง และถ้าเริ่มรู้สึกว่ากำลังจะเกินขีดจำกัด สิ่งแรกที่ต้องรับมือไว้ให้ได้ก็คือความเครียดนี่แหละ ทักษะการจัดการความเครียด Coping with Stress เป็นความสามารถของแต่ละคนในการรับรู้ถึงสาเหตุความเครียด รู้จักวิธีผ่อนคลาย และแนวทางในการควบคุมไม่ให้เครียดจนสร้างปัญหาด้านสุขภาพกาย และสุขภาพจิตให้กับตนเอง วิธีการฝึกทักษะการจัดการความเครียด หาสาเหตุของความเครียดให้เจอ จัดอันดับความเครียดที่ส่งผลต่อตนเอง หาวิธีรับมือหรือเผชิญหน้ากับเหตุการณ์นั้นๆ หากยังไม่ดีขึ้น ปรึกษาคนรอบข้าง หาคนรับฟัง ทำกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลาย รู้จักปล่อยวางและพักผ่อนอย่างเหมาะสม คำแนะนำทั้งหมดนี้อ้างอิงจากทักษะชีวิต 10 องค์ประกอบขององค์การอนามัยโลก ซึ่งมีวัตถุประสงค์ให้ทุกคนรู้จักดูแลตัวเอง ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ เน้นความสามารถในการปรับตัวและทักษะการจัดการปัญหารอบๆตัว เพื่อใช้ชีวิตท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสังคมในปัจจุบันได้อย่างมีความสุข ย้ำทิ้งท้ายไว้ว่า ทักษะเหล่านี้ต้องอาศัยการฝึกฝนและนำไปใช้อย่างสม่ำเสมอ และจะกลายเป็นทักษะชีวิตที่ติดตัวเราไปเผชิญกับทุกสถานการณ์ ได้อย่างมั่นใจแบบสุดๆ แคปหน้าจอตอนดูและเช็คชื่อใต้โพสต์ได้เลยนะคะ